อีกหนึ่งสงครามที่สำคัญในช่วงนี้ก็คือสงครามของข่าวสารนะครับคุณผู้ชมทางด้านสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยก็เลยร่วมกับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จัดเสวนาสมรภูมิข่าวสารในวิกฤตความขัดแย้งไทยกัมพูชาเพื่อเน้นย้ำให้สื่อมวลชนเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารบนพื้นฐานข้อเท็จจริงครับ ในงานนี้มีนักวิชาการและตัวแทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหลายท่านนะครับอย่างพลตรีธีรวุฒิวิทยากรรองเลขาธิการคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติได้กล่าวถึงการนำเสนอข่าวของสื่อไทยโดยเปรียบเทียบว่ามีทั้งข้อดีข้อเสียครับปัจจุบันที่พบข่าวปลอมเป็นจำนวนมากก็จำเป็นต้องตรวจสอบอยากเห็นสื่อไทยช่วยกันแก้ไขปัญหาสื่อสารความจริงแม้ว่าการนำเสนอข้อมูลจะออกมาช้าแต่สุดท้ายมองว่าการวิเคราะห์ด้วยเหตุผลข้อเท็จจริงจะทำให้ไทยชนะครับ
ผมลองให้ AI เนี่ยให้คะแนนการดำเนินงานของสื่อไทยกับสื่อกัมพูชาในมิติของ Information Operation นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปฏิบัติการจิตวิทยาหรือ การตอบโต้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นเท็จเนี่ยจริงๆต้องบอกว่า AI ให้เราชนะนะครับแม้ว่าเราอาจจะตอบช้าหน่อยแต่ว่าด้วยการที่เราส่งข้อมูลอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเราเชื่อ AI ได้ขนาดไหนนะแต่ให้คะแนนเราเยอะกว่ากัมพูชานิดหน่อยก็ต้องบอกว่า สิ่งที่ตะกี้พี่บ๊อบบอกเนี่ยคือเราตอบโต้แม้ว่าเราจะดำเนินการทีหลังเนี่ยแต่เราตอบโต้ด้วยข้อมูลที่ได้จริงเนี่ย แม้ว่ากัมพูชาเขาจะมีข้อได้เปรียบตรงนั้นเนี่ยแต่ต้องบอกว่าสิ่งที่เขาสื่อออกมาเนี่ยสุดท้าย มันกลับไปคือ structure เขาโอเค แต่ implementation เขาอะพอเขาส่งข้อความที่ไม่ดีออกไปเนี่ยมันกลับไปทำร้ายเขาเองครับของเราเนี่ยแม้ว่าเราจะในเรื่องของ ตัวการ ความเขาเรียกว่าความที่เป็นอิสระของสื่อเนี่ยอาจจะมีความมากกว่ากัมพูชานิดนึงแต่ด้วยว่าความที่เรามีการ check and balance กันนะครับแล้วก็มีสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรเราเสนอข้อเท็จจริงเนี่ยอันนี้มันก็เป็นส่วนที่ดีของเรานะครับ
ส่วนทางด้านดร.ชำนาญงามมณีอุดมรองผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์กล่าวว่าในฐานะของกองทุนพัฒนาสื่อก็มีความห่วงใยเรื่องข้อมูลเท็จครับเพราะมันส่งผลกระทบเรื่องความมั่นคงของประเทศไทยย้ำว่าการสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญต้องหลากหลายด้วยมีเสรีภาพแต่ยามวิกฤตต้องกำหนดนะครับว่าจะสื่อสารอย่างไรให้มีประสิทธิภาพรวมถึงการสื่อสารให้ประชาชนกัมพูชาทราบด้วยว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากคนไม่กี่คนในกัมพูชาเอง
โจทย์ที่จะมาวัดความสำเร็จเนี่ยนะฮะนอกจากเราได้พื้นที่ของเรา นอกจากเรากลับมาสถานการณ์เป็นปกติแล้วเนี่ยผมว่าโจทย์ที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะ อันนี้อาจจะเป็นโจทย์ที่ท้าทายหน่อยเราสามารถที่จะสื่อสารให้คนกัมพูชาเห็นได้ไหมว่า รัฐบาลเขามันสื่อสาร fake news แค่ไหน นะหรือคนบางส่วนในรัฐบาลเขาเนี่ยมันมีการสื่อสารที่ไม่ถูกต้องแค่ไหนผมว่านี่เป็นการสื่อสารเชิงรุกนะ เพราะว่าจะเห็นได้ว่ามันมีบางกรณีมันมีบาง narrative นะ ที่คู่สงครามเห็นได้ชัดว่าสามารถที่จะควบคุมสามารถที่จะแสดงให้เห็นชัดเจน
ขณะที่ดร.สังกมาสารวัตรอาจารย์สาขานิเทศศาสตร์คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารมหาวิทยาลัยศิลปากรมองว่าการกำหนดประเด็นสื่อสารของสื่อสำคัญมากครับตอนนี้เป็นโอกาสดีของคนวิชาชีพสื่อไทยเพราะว่าคนต้องการความจริงขณะที่กัมพูชานั้นสร้างข่าวปลอมหลายเรื่องแล้วถูกตีกลับด้วยความจริง